สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับพบกับครูปรัชญากรกับรายวิชาการงานอาชีพพื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในคาบก่อนเราเรียนเรื่องอะไรไปเรียนจำได้ไหมอ่าเรื่องอะไรเอ่ยเรื่องอะไร วัสดุธรรมชาติประเภทของบรรจุภัณฑ์ที่นำมาเป็น วัสดุธรรมชาติที่นำมาเป็นบรรจุภัณฑ์นั่นเองว่ามันมีอะไรบ้างอย่างไรบ้างนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่สามของเราแล้วที่เราได้เจอกัน อี พี ที่สามแล้วนะครับดังนั้นนักเรียนวิธีการเรียนให้เข้าใจนักเรียนจะต้องทบทวนนะครับทบทวนสิ่งที่นักเรียนได้เรียนมาแล้วว่านักเรียนเรียนเรื่องอะไรมาหัวข้อเรื่องอะไรนะครับหลังจากฟังครูต้องกลับไปทบทวนดูเปิดหนังสือเรียนทบทวนฟัง ในการเรียนของครูย้อนหลังได้นะครับนักเรียนถึงจะมีความเข้าใจสิ่งไหนไม่เข้าใจถามครูได้ในคอมเมนต์หรือส่วนตัวได้เลย นะครับอ่ะในวันนี้นะครับเราเรียนไปทบทวนสิ่งที่เคยเรียนมาก่อน เราในคาบก่อนเนี่ยคาบ อี พี ที่สองคาบก่อนเราเรียนในเรื่องของวัสดุนะครับวัสดุธรรมชาติที่เรานำมาเป็นบรรจุภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของเส้นใยกลุ่มของไม้กลุ่มของพวก วัสดุต่างๆนะครับที่อยู่รอบธรรมชาตินะครับแล้วก็การออกแบบเราจะต้องออกแบบอย่างไรออกแบบเป็นทรงเหลี่ยมทรงกลมและมีความแข็งแรงทนทานด้วยนะครับนี่คือ เราเรียนมาในสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับคราวนี้การประดิษฐ์นะครับการประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์นะครับจากวัสดุธรรมชาติเนี่ยนะครับเดินทางมาถึง อี พี สาม อี พี สาม นี้ครูจะสอนในเรื่องของ บรรจุภัณฑ์กล่องกระดาษพับได้ บรรจุภัณฑ์กล่องกระดาษพับได้นะครับบรรจุภัณฑ์กล่องกระดาษพับได้เป็นอย่างไรคิดออกไหม เอ๊ะเป็นยังไงทรงไหนเหลี่ยมหรือเปล่าทรงกลมหรือเปล่าเอ๊ะมันเป็นอย่างไรอะ มาฟังเรียนไปพร้อมกันดิสิมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เอาตัวอย่างการประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาตินะคือบรรจุภัณฑ์กล่องกระดาษพับได้มาดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนวัสดุอุปกรณ์ก็คืออย่างแรกกระดาษแข็งหน้าเดียวไม้บรรทัดกรรไกรวงเวียนแผ่นพลาสติกใสดินสอยางลบคัตเตอร์กาวกระดาษ เอ สี่ อ้าวอย่างแรกนะครับกล่องเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็มีการวัดขนาดต่างๆของบรรจุภัณฑ์นะครับ เราดูตามตัวอย่างเลยนะครับส่วนโค้งห้าเส้นนะครับถัดมาห้าเส้นส่วนล่างห้าเส้นดูตามตัวอย่างแล้วเราก็นำกรรไกรนะครับมาตัดตามตัวอย่างเอากระดาษมาวางก่อนนะครับแล้วก็ตัดตามตัวอย่างให้เป็นรูปทรง ตามขนาดเลยนะ อ่าเราก็จะได้รูปทรงขนาดขึ้นมานะครับเป็นกล่องกระดาษพับได้นะครับตามรูปทรงเลยข้อเสนอแนะนะครับฝากล่องสามารถเปิดปิดได้พอดีนะครับมุมพับฝาเนี่ยอาจจะต้องมีการตัด มุมออกนะครับถ้ากระดาษมีความหนามากเกินไปเพื่อป้องกันกระดาษฉีกขาดเมื่อประกอบหรือพับนะครับสอง บนช่องบนฝากล่องควรจะตัดให้ได้ขนาดเหมาะสมกับบรรจุภัณฑ์และสามารถมองเห็นสินค้าและบรรจุภัณฑ์ภายในอย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ แล้วก็จบการนำเสนอเราลองไปทำดูนะครับตามตัวอย่างที่ครูให้ดูว่าเขาจะมีบล็อกให้เลยนะครับว่าส่วนนี้กี่เซนส่วนนี้กี่เซนตัดให้ตรงตามสัดส่วนโดยการที่เอาสิ่งที่เรียนนะครับเอาไปทาบเลย ตัดตามตัวอย่างนะครับอ่าแล้วลอง ขึ้นรูปให้เป็นลักษณะกล่องนะครับโอเค ลองกลับไปทำที่บ้านนะครับนักเรียนลองกลับไปทำที่บ้านนะลองทำซ้ำไปซ้ำมาเดี๋ยวเกิดปัญหาเรามาทำพร้อมกันในห้องเรียนนั่นเองนะวันนี้ก็จบการเรียนนะครับในเรื่องของการทำกล่องกระดาษ นะครับนักเรียนใครมีอะไรสงสัยนะครับใต้คอมเมนต์นะครับแล้วกดอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับนะโอเคเราเจอกันคาบหน้าวันนี้ อี พี สาม ของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ครับนักเรียนสวัสดีครับ